ในปีที่ผ่านมา บางท่านอาจจะเจอเรื่องที่ทำให้ผิดหวัง เสียใจ ความล้มเหลวต่างๆ ซึ่งมันก็ผ่านไปแล้ว ถือเสียว่าเป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ชีวิตที่จะทำให้เราเข้มแข็ง เดินก้าวหน้าไปอย่างมั่นคงต่อไป สิ่งใดที่ทำให้ชีวิตของเราเสียหายในปีที่แล้ว ก็จงละทิ้งมันไป และในปีใหม่นี้เก็บสิ่งที่ดีๆไว้ เพื่อให้ชีวิตเราเติบโตก้าวหน้าไปอย่างเข้มแข็งในปี 2568 มีสิ่งดีๆ 5 สิ่งที่ควรจะเก็บไว้ อย่างแรก เก็บรักษาคนที่เรารักไว้ ในสังคมที่เราคบหา มีทั้งคนที่สนิทสนมคนใกล้ชิดในระดับต่างๆนานา แต่นานๆครั้งเราก็จะพบเจอคนที่เรารักจริง หวังดีกับเราจริงๆ ดังนั้นถ้าเรามีอยู่แล้วควรรักษาบุคคลอันทรงคุณค่านี้ไว้ เพราะไม่ว่าเราจะสุขทุกข์หรือประสบความสำเร็จ คนที่รักเราเขาก็จะอยู่เคียงข้างเราเสมอ เพื่อที่จะตอบแทนความรักเขา เราเองก็ควรที่จะอยู่กับเขาด้วยในวันที่เขาต้องการเช่นกัน 2. เก็บรักษามิตรภาพของเพื่อนแท้เอาไว้ ในวันที่เราประสบความสำเร็จ เพื่อนก็เป็นสิ่งที่หาไม่ยาก ใครๆก็อยากทำความรู้จักเรา แต่ในวันที่เราประสบปัญหา จะทำให้เราได้พบมิตรแท้ที่แสดงความห่วงใยและยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเรา หากคุณพบบุคคลเช่นนี้ก็จงเก็บรักษาเขาไว้ให้ดีๆ 3. พัฒนาตนเองให้ต่อเนื่อง ชีวิตนี้ยังต้องก้าวเดินออกไปอีกยาวไกล ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุน การที่เราหยุดเดินในขณะที่คนอื่นก้าวเดินต่อไป เท่ากับว่าเรากำลังเดินถอยหลัง ถ้าหากเราอยากประสบความสำเร็จและมีคุณภาพชีวิตที่ดี ก็ต้องพัฒนาตนเองไม่หยุดนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการหาความรู้หรือประสบการณ์ในด้านต่างๆ เพื่อทำให้ตนเองมีคุณค่าให้มากขึ้น แล้วเราก็จะรู้สึกว่า โอ้ มันช่างคุ้มค่าจริงๆในการใช้ชีวิตนี้ 4. ให้เวลากับตนเองและคนรอบข้าง เมื่อคุณทำงานผ่านไปหลายปี อยู่มาวันหนึ่ง ร่างกายและจิตใจของคุณก็จะเรียกร้องหาการพักผ่อน เพราะคุณได้ใช้ร่างกายและจิตใจอย่างหนักในการทำงานและปฏิบัติภารกิจในครอบครัว ถ้าหากคุณไม่พักผ่อนบ้าง สิ่งต่างๆที่คุณสร้างมาทำมาก็จะพังครืนลงไป แล้วร่างกายคุณก็จะล้มป่วย เมื่อถึงวันนั้นคุณจะเกิดความรู้สึกเสียดายเสียใจ เพราะคุณไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว และเมื่อหนทางชีวิตคุณพังครืนลงมา คุณเคยคิดบ้างไหมว่า มันจะเกิดผลเสียต่อคุณและคนในครอบครัวอย่างไร 5. เก็บพลังบวก